วันนี้เป็นวันที่ 2 ธันวาเป็นวันชาติของสปป.ลาวนะครับ วันนี้ผมกำลังจะเดินทางไปร่วมประชุม กับคณะแพทย์กับคณะท่านทูตนะครับของสปป.ลาวที่ประจำอยู่ประเทศไทยนะครับ คณะแพทย์เนี่ยจากโรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมืองนะครับ ซึ่งได้ร่วมกันกับสมาคมไทยลาวเพื่อมิตรภาพนะครับ แล้วก็นักธุรกิจไทยที่ไม่ประสงค์ออกนามครับ ร่วมกันเพื่อที่จะนำคณะแพทย์ทั้งหมดนะครับ เดินทางไปที่สปป.ลาววันที่ 5 ธันวาคมนี้ ซึ่งเป็นวันชาติของประเทศไทยนะครับ แล้วก็ในการเดินทางครั้งนี้ก็ร่วมไปกับ คณะแพทย์ของสปป.ลาวครับ ที่ช่วยกันในเรื่อง Home Isolation นะครับ ซึ่งเป็นลักษณะของการรักษาผู้ป่วยที่อยู่ที่บ้านครับ แล้วสุดท้ายนะครับ ผมอยากอ่านจดหมายฉบับหนึ่งละ มันเป็นจดหมายฉบับที่ผมอ่านแล้วเนี่ยถึงกับน้ำตาซึมเลยครับ
ในโอกาส วันดีนะครับวันที่ 2 ธันวาคม ซึ่งเป็นวันชาติของสปป.ลาว แล้วก็อีก 2-3 วันวันที่ 5 ธันวาคมก็เป็นวันชาติของ ไทยด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีนี้เป็นปีสำคัญ ในความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสปป.ลาวที่เรามีการฉลอง 70 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตกันครับ ทางกระทรวงการต่างประเทศของสปป.ลาว ร่วมกับสถานเอกอัครราชทูตสปป.ลาวประจำประเทศไทย สมาคมไทยลาวเพื่อมิตรภาพ แล้วก็ทางโรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมือง ก็ได้ร่วมกันจัดโครงการ ที่เราจะนำบุคลากรทางการแพทย์และเวชภัณฑ์ไปที่สปป.ลาว ก็ไปร่วมกับบุคลากรทางการแพทย์ของลาว ในการจะดูแลรักษาและก็ป้องกันผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เราจะมีทีมที่จะไปให้คำแนะนำ ในการจัดทำ Home Isolation นะครับให้ทางสปป.ลาวด้วย ซึ่งโครงการนี้เป็นความร่วมมือร่วมกันของทุกภาคส่วนที่ผมได้เรียนมาแล้ว นะฮะเราก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะได้ร่วมกันในภารกิจที่สำคัญในการฉลองความสัมพันธ์ 70 ปี นะฮะระหว่าง ไทยกับสปป.ลาวด้วยครับ
ท่านประธานจัดงานท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน คือโรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมือง ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ประเทศลาวให้เราไปให้ความร่วมมือที่จะทำ Home Isolation โรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมืองมีประสบการณ์ในประเทศไทย ถือว่าเป็นอันดับต้นๆ เพราะเรามี Hospital 3,000 กว่าแห่ง เราเป็นแห่งแรกที่ทำโรงพยาบาลสนาม แล้วก็ ICU สนามนะฮะก็ประสบการณ์พอสมควร ก็รู้สึกดีใจทางประเทศลาว เห็นความสำคัญของหน่วยงานนี้ ปกติณที่นี้เนี่ยเมื่อ 2 ปีที่แล้ว เราเป็นคนเริ่มต้นที่จะเอาโครงการนี้เข้ามา สามารถจะ ช่วยคนได้ประมาณ 30,000 กว่าคนช่วงเวลา 3 เดือน หวังว่าประเทศลาวจะไม่ต้องใช้ แต่การตั้งไว้เพื่อป้องกันเนี่ยเป็นนโยบายที่ดีนะครับ เพราะว่าอย่างประเทศลาวตอนนี้ก็ฉีดวัคซีนได้ดีพอสมควรฮะ 1,050 เป็นความสำคัญอย่างยิ่งที่ว่าเพื่อนบ้านเราโดยเฉพาะอาเซียนเนี่ยจะปลอดโรคนี้อยู่กับโรคนี้ไปได้อย่างดีนะครับ ก็ขอขอบคุณประเทศลาวอีกครั้งหนึ่งที่ ให้ความไว้วางใจโรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมืองนะครับ ขอบคุณครับ
แล้วสุดท้ายนะครับ ผมอยากอ่านจดหมายฉบับหนึ่งละมันเป็นจดหมายฉบับที่ผมอ่านแล้วเนี่ยถึงกับน้ำตาซึมเลยครับ เป็นจดหมายของนักธุรกิจไทยท่านหนึ่งนะครับ ที่เป็นเจ้าของโครงการนี้นะครับ ที่เป็นคนให้อุปการะคุณกับค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะฮะแต่ว่าท่านไม่อยากประสงค์ออกนาม แล้วทุกวันนี้ผมยังไม่เคยเจอท่านเลยครับ แล้วก็ไม่รู้จักชื่อท่านด้วยฮะ ท่านเขียนมาว่าจากใจที่เคารพรักแพงอย่างสูงวันที่2ธันวา 2564 ข้าพเจ้าขอแสดงความสำนึกรู้บุญคุณต่อท่านประธานประเทศ ท่านนายกรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ คณะการนำกระทรวงสาธารณสุข และคณะรัฐบาลและรัฐมนตรีทุกท่านที่เคารพนับถืออย่างสูง และขอส่งความคิดถึงความห่วงใยพ่อเฒ่า แม่เฒ่า อ้าย เอื้อย เสี่ยวทุกคน เมื่อย้อนนึกถึงในวันวานที่ข้าพเจ้าได้รับการดูแลอบรมให้ความรู้และอาศัยแผ่นดินสปป.ลาว ประกอบอาชีพ ไม่มีวันเวลาใดที่ข้าพเจ้าจะไม่นึกถึง ไม่มีวันเวลาใดที่ข้าพเจ้าจะไม่คิดถึงความรักของทุกคน อาหารที่แสนแซ่บ เสียงหัวเราะ เวลาที่เรารวมตัวกันเต้นบาสลบ แม้ปัจจุบันการแพร่ระบาดเชื้อโควิด -19 จะทำให้พวกเราห่างกัน แต่ขอให้รู้ว่าข้าพเจ้ารักและคิดถึงห่วงใยทุกท่านเสมอ วันนี้ยามที่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าอ้ายเอื้อยเสี่ยวที่ข้าพเจ้าเคารพรัก ต้องพบกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ข้าพเจ้าได้ติดตามข่าวสารโดยตลอดและได้เห็นถึงความรักความห่วงใยความพยายามทุ่มเทของท่านผู้นำประเทศทุกท่าน ท่านประธานประเทศท่านนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีนครหลวงเวียงจันทร์ คณะการนำเจ้าแขวงต่างๆคณะการนำทุกภาคส่วนด้วยล้วนพยายามดูแลด้วยความห่วงใยพี่น้องประชาชนอย่างดีข้าพเจ้าจึงขอเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการแสดงถึงความรักความห่วงใยและความสำนึกรู้บุญคุณต่อสปป.ลาว ด้วยการร่วมมือกับสถานเอกอัครราชทูตสปป.ลาวประจำบางกอกและกระทรวงการต่างประเทศสปป.ลาว จัดทำโครงการจิตอาสารักษาโควิด -19 เพื่อมิตรภาพลาวและไทย 70 ปี โดยการรักษาแบบ Home Isolation ซึ่งได้ดูแลรักษาพี่น้องลาวที่อาศัยในไทยจนหายดีแล้วจำนวน 310 คน ในโอกาสอันดีนี้ข้าพเจ้าขอส่งทีมบุคลากรทางการแพทย์จิตอาสาของโครงการและความช่วยเหลือจากการร่วมมือของพันธมิตรไปยังนครหลวงเวียงจันทร์เพื่อสมทบกับคณะบุคลากรทางการแพทย์เพื่อดูแลรักษาพี่น้องประชาชนชาวลาว และส่งผ่านความรักความคิดถึงความห่วงใยที่มีต่อทุกท่านและขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพและร่วมใจก้าวผ่านสถานการณ์นี้ไปด้วยกันอย่างเข้มแข็ง สุดท้ายนี้ข้าพเจ้าขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกโปรดปกปักรักษาและอำนวยพรให้ทุกท่านมีความผาสุกสุขภาพแข็งแรงประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานตลอดไป มันเป็นคำง่ายๆมันเป็นคำลึกๆมันเป็นความรู้สึกถึงของถ้อยคำของท่านนักธุรกิจไทยคนนี้นะครับที่ได้เขาไปทำธุรกิจอยู่ที่สปป.ลาวแล้วเขาได้บรรยายความรู้สึกนี้ออกมา ผม รับรู้ได้ถึงความเรียบง่ายความรู้สึกถึงความห่วงใยและนี่แหละครับมันคือเป็นสิ่งที่สวยงามนะฮะที่ เราชาวไทยแล้วก็ชาวลาวเนี่ยมีสายสัมพันธ์ต่อกันและห่วงใยกันเสมอมา
ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ชาชาดาชาชาชาดาชาชาชาดาชาชา ฝั่งลาวมีของดีมากมาย ฝั่งไทยก็มีหลากหลาย ลาวไปไทยมาคบหาด้วยใจ วัฒนธรรมยิ่งใหญ่ ท่องเที่ยวไปไทยลาว together ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ชาชาดาชาชาชาดาชาชาชาดาชาชา คุยกันตามประสาพี่น้อง มาเยี่ยมมาพอนากัน บ้านไกลเฮือนเคียงเฮาฮักแพงกัน น้ำโขงก็ไม่อาจกัน หัวใจของไทยกับลาว ชาชาดา ชาชานานา ชาชาดาชาชาชาดาชาชาชาดาชาชา ไทยคิดถึงลาว ลาวคิดฮอดไทย เมื่อใดที่เราห่างกัน ส่งใจไปหา นับคืนนับวัน เฝ้ารอจะมาเจอกัน ไปด้วยกันสร้างฝันไทยลาว ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ไทยลาว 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 together ชาชาดาชาชา ไทยลาว together.